วันนี้วันพฤหัสอีกแล้วครบกำหนดแจ๋วไปปฏิบัติหน้าที่ วันนี้ไม่มีแดดเลยอะ แล้วก็ลมพัดแรงแรงใบไม้ร่วงเต็มไปหมดเลยดูนะบ้านแล้วเห็นไหมล่ะ ต้นไม้หน้าบ้าน ใบเป็นสีส้มหมดแล้ว เห็นไหมลมพัดไหวๆ ได้ยินเสียงไหม ใบไม้ปลิวบนถนนก็ได้ ทั้งวันเลยตั้งแต่เช้าแล้วอะ ลมพัดแรงแรง ลมพัดแรง ดูหลังบ้านไม่มีเลยไม่เหลือแล้วไปหมดแล้วครับโกรน ได้ยินเสียงลมไหมโอ้ยน่ากลัวโอ้ย ปลิว เดี๋ยวต้องไปทำงานอ่ะ ก็ค่อยๆขับไปเช็ดดู ต้นไม้หน้าบ้าน พัดแรงมาก เห็นไหม ลมพัดอู้อู้อู้เลยกลัวเหมือนกันแหละ แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปทำงานนะที่หลังบ้าน ต้นไม้เป็นสีเหลืองแล้ว โอ้ยเย็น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  เย็นเย็น ยังไม่ได้กวาดใบไม้เลยสักนิดเดียว จะให้ดูว่าต้นไม้ สองต้นโอ้โหลมแรงมาก หน้าบ้าน สีแดงแบบนี้เลย สวยไหม หน้าบ้านสองต้นแดงๆ นะคะเอาล่ะเดี๋ยวไปทำงานก่อนเพราะว่า จะบ่ายโมงแล้ว มาดูต้นไม้หน้าบ้านกันอีกรอบนึงเนอะชอบจังเลยสีสวยๆแต่เดี๋ยวอีกไม่นาน ก็จะเหลือแต่ก้านแล้วว้า สวยไหมสวยไหม แล้วก็ เรือมาส่งแล้วเรือ นี่ไงที่จะเอาไปให้พ่ออ่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะเอาไปไหวหรือเปล่านะ เข้าบ้านดีกว่า